สวัสดีครับ POD69 ยินดีต้อนรับนะครับผม วันนี้จะมา unbox และสอนวิธีการใช้งานนะครับ กับเจ้า FEELIN pod นะฮะจากทางค่าย Nevox นะฮะเดี๋ยวเราไปแกะกล่องข้างในกันเลยครับว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับผมโอเคครับแกะกล่องออกมานะครับของในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็จะมีตัวเครื่องนะครับแล้วก็เป็น empty pod นะฮะจะเป็นแท้งเปล่านะครับผม แล้วก็จะมีคอยให้มานะครับ2ตัวนะฮะจะเป็นคอย 0.6 นะฮะแล้วก็คอย 1.0 โอห์มนะฮะคอยที่ให้มานี้นะฮะจะแนะนำให้เล่นกับ salt nic เป็นหลักนะครับผมเพราะค่าโอห์มที่สูงนะครับแล้วก็จะเป็นสายชาร์จนะฮะ USB Type C นะครับตัวนี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น user manual ต่างๆนะครับก็จะใส่แพ็กเกจมาอย่างสวยงามเลยนะครับอยู่ในนี้นะครับผมตัวเครื่องนะฮะขนาดกระทัดรัดนะครับผมตรงนี้ก็จะมีปุ่มกดมาให้ด้วยนะฮะตัวนี้สามารถสูบได้2แบบนะครับผมจะเป็นการกดปุ่มสูบหรือจะเป็น Auto Sensor Airflow นะฮะหรือการสูบโดย auto นั่นเองนะฮะฝั่งนี้จะเป็นรูชาร์จนะฮะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นรูลมนะฮะรูลมสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับเราถอดออกมาก่อนนะครับฝั่งเนี้ยมันจะมีโล่งๆนะฮะถ้าสังเกตฝั่งเนี้ยมันจะปิดทึบนะฮะถ้าเราอยากได้แน่นๆให้เอาฝั่งที่ทึบๆเนี่ยปิดเข้าไปอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าเราอยากได้โล่งๆแบบ feel DTL นะฮะก็ให้เราสลับฝั่งนะครับแบบนี้ครับ ประมาณนี้ครับผมฟังก์ชันการใช้งานนะครับเปิดปิดเครื่องนะครับให้เรากด5ครั้งครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับปิดเครื่องนะครับโดยการกด5ครั้งเช่นกันครับ ตัวเครื่องนะครับสามารถปรับระดับความแรงได้นะครับด้วยการกดยิงไฟ3ครั้งนะครับจะมี3ระดับนะครับระดับที่1นะครับ จะขึ้น1เม็ดนะฮะระดับที่2ครับ จะขึ้น2เม็ดนะครับระดับที่3ครับ จะขึ้น3เม็ดนะครับผมความจุแบตที่ให้มา 1,000 มิลลิแอมป์นะฮะตัวนี้นะครับสามารถ fast charge ได้นะครับได้ที่ 1.5 แอมป์นะฮะสามารถชาร์จเต็มนะฮะในเวลา 20-25 นาทีนะฮะซึ่งค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะครับผมแผงที่ให้มานะครับสามารถจุน้ำยาได้ถึง 2.8 ml เลยนะฮะก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมสามารถถอดเปลี่ยนคอยได้นะฮะอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าตัวคอยที่ให้มามี 0.6 และ 1.0 นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะใช้เป็น 0.6 ดูนะฮะผมก็จะแนะนำให้ใช้กับ salt nic เป็นหลักนะครับวิธีการเติมน้ำยานะครับเติมเข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับหรือจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเติมเข้าทางนี้ก็ได้นะฮะให้เราใส่ไปที่ตัวแท้งเลยก็ได้นะฮะกดให้แน่นนะครับให้รู้สึกว่า O-ring เนี่ยมันเข้าไปแล้วนะครับแน่นๆเลยนะครับและข้างๆนี้นะครับจะเป็นจุกเปิดปิดรูน้ำยานะครับให้เรางัดออกมานะครับประมาณนี้ครับเห็นไหมแล้วเราก็ใส่น้ำยาเข้าไปครับ แล้วก็แนะนำว่าให้เราแช่น้ำยาทิ้งไว้ก่อนนะครับผม 5-10 นาทีนะครับเพื่อให้น้ำยาซึมเข้าไปที่ตัวคอยได้อย่างเต็มที่นะครับผมโอเคครับหลังจากที่แช่น้ำยาทิ้งไว้แล้วนะครับ 5-10 นาทีนะฮะตอนนี้เราก็พร้อมสูบได้แล้วครับผม feel รสชาติกับกลิ่นค่อนข้างดีเลยนะครับกับเจ้า Feelin นะฮะตัวนี้นะครับผมใช้งานง่ายน้ำหนักเบาและแบตเยอะมากๆเลยครับสนใจสั่งซื้อสินค้าและสอบถามข้อมูลได้ที่ POD69 ซื้อจบที่นี่ที่เดียว